วันนี้เป็นอีกหนึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำครับ ครั้งนี้เป็นของปฏิทินของช่อง 3 ครับ ความยากหรือความน่าตื่นเต้นเนี่ยก็คือว่ามีน้องๆดาวรุ่งหรือที่เรียกว่ากลุ่มซูเปอร์โนวานะครับ 12 คน เขาจะมารวมตัวกันเพื่อถ่ายปฏิทินวันนี้ครับ ความยากก็คือว่ากว่าที่จะรวมคิว 12 คนเด็ดๆนี่มาได้เนี่ยมันยากมากกว่าที่จะได้คิวแล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ดีแน่ๆนั้นก็เลยเกิดวันนี้ขึ้นครับ วันนี้เป็นการ blocking หรือว่าการทำ pre-pro เนี่ยครับทำให้ทุกอย่างพร้อมดูดี ผมต้องดูว่าใครจะถ่ายมุมไหนใส่ชุดอะไร แสงเป็นยังไงดีไซน์ทั้งหมดให้จบภายในวันนี้คราวนี้อะไรมันจะออกมาดูดี ดูไม่ดีหรือว่าดูยากแล้วก็ผิดพลาดน้อยแค่ไหนอ่ะขึ้นอยู่ที่ผมแล้วก็ทีมงานทุกคน เดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมที่ผมรู้สึกว่ามันสวยดีครับ คราวนี้เราก็ต้องเลือกมุมแล้วก็แบบว่าจัดใครควรจะมาอยู่มุมนี้ดีอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบว่าการ balance ของความสำคัญของแต่ละคนของแต่ละมุมอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตอนรวมๆทีหลังเดี๋ยวจะมองออกว่ามันเป็นยังไง เลนส์ส่วนใหญ่ที่ใช้วันนี้น่าจะเป็นแบบว่าแค่2ช่วงครับ 70-200 กับ 24-70 อะไรเงี้ย เพราะว่าปฏิทินเวลาเราดีไซน์เราต้องดูด้วยครับว่า ratio เขาเป็นยังไง ตอนนี้เกือบจะเป็น1ต่อ1เลยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นครึ่งตัวเน้นขายหน้าเขาเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องเป็นใกล้ๆหน่อยก็เลย 70-200 โอเค ตรงนี้ผ่าน มายัง นี่วิ่งเล่นเดินเดินนอนนอนกินกินกันอยู่เนี่ยประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ วันนี้เราต้องถ่ายทั้งหมด 12 13 ช็อต นี่เราบล็อกเกินไปประมาณสัก 4-5 ช็อต วันนี้มันเป็นแบบว่าดูยังไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังไม่มีอะไรมากดดัน วันนั้นน่าจะมีทั้งแบบว่าผู้จัดการมา มีผู้ใหญ่มา มีตัว น้องๆดาราที่แบบว่ามีเวลาน้อยมากๆ เราต้องทำงานเร็วมากๆ เดี๋ยววันนั้นไปดูกันครับว่า พอถึงเวลาหน้างานที่มันกดดันเยอะๆแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วเจอกันอีกที ว่ามาวันถ่ายจริงนะครับ นี่เราเตรียมตัวมาเท่าไหร่อะครับ ประมาณสัก2 3 4 อาทิตย์ประมาณนี้ที่คุยเรื่องโปรเจกต์นี้กันมาครับ ตอนระหว่างที่คุยผมก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นอะไร แต่ว่าเมื่อคืนนี้มานั่งนึกได้ว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ย น้องๆดารา ดาวรุ่งของช่อง3เนี่ย12 คน แล้วก็มีผู้จัดการมา มีผู้บริหารมา มีสตาฟ มีนักข่าว มีใครมาเต็มไปหมดเลย น่าจะเกือบ100 คนได้ที่เขาคำนวณกันนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เอาเฮ้ยนี่ความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยมันจะมาลงมาอยู่ที่ ทีมเรา มันจะอยู่ที่ผมแทบจะคนเดียวเลยคราวนี้เนี่ยมันก็เลย แอบเกรงเล็กน้อย แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่เกรงได้ ฝึกจิตมาประมาณหนึ่งอะไรมันจะออกมาดีไม่ดีดีมากดีน้อย ควบคุมเวลาเป็นยังไงทำอะไรทุกอย่างเป็นยังไง ถ้าตื่นเต้นอย่างเดียว ถ้าประสาทแดก ถ้าสติแตกพังแน่นอน เดี๋ยววันนี้มาดูว่าผมทำแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ คนแรกผ่านไป โดยเราใช้เวลาเท่าไหร่วะมันน่าจะประมาณสัก10 นาทีจบ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกล้องจะเป็น Sony A7R Mark IV ครับ เพราะว่าเราก็จะเน้นเรื่อง resolution หน่อย เพราะว่าวันนี้มันจะเป็นงานพิมพ์ปฏิทินเนาะ แล้วก็เลนส์ที่ใช้หลักๆ วันนี้เนี่ยเป็น 70-200 24-70 2 ตัวนี้ครับ อาจจะมี 16-35 ตอนที่ถ่ายรูปหมูรูปเดียวเอง เพราะว่าผมอยากจะเล่าเรื่องราวให้มันได้ด้วยเรื่อง location อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวเขาให้เด่น อะไรแบบนี้มันก็เลยต้องใช้ 70-200 แล้วก็ใช้ช่วงค่อนข้างจะเป็น tele คือแทนที่จะถ่ายธรรมดาง่ายๆ ก็ต้องเป็นถอยหลังซูมเข้ามาอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ทำให้ข้างหลังมันเบลอด้วย เน้นตัวคนเน้น location นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ สิ่งที่ยากที่สุดในวันนี้ครับมันน่าจะเป็นเรื่องของเวลานี่แหละ เพราะว่าเรามีเวลากับแต่ละคนน้อยมาก ห้ามพลาด พลาดแล้วแก้ไม่ได้ ชั่วโมงเนี่ยใน1ชั่วโมงต้องถ่ายทั้งหมด3คน จัดไฟด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าสังเกตฟ้าวันนี้ไม่มีอะไรเลยโล่ง ถ้าเกิดว่าจะทำงานนี้ให้ง่ายนะโคตรง่ายเลยก็คือแบบว่ามีโลมาเสื้อผ้าน่าจะดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายถ่ายไปแต่คราวนี้มันก็จะดูแบบธรรมดาไงด้วยตามสันดานแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรที่มันธรรมดาใช่ไหมครับก็เลยเกิดการใช้ไฟเกิดขึ้น พอมันใช้ไฟเนี่ยเวลาที่เรามีน้อยเนี่ยไฟมันต้องมีการจัดมันต้องมีการเซตก็ทำให้เราเสียเวลามากขึ้น เรื่องจัดไฟเรื่องเวลาว่าสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากๆก็คือจะเป็นเรื่องของพูด เราต้องเอาตัวดาราเขาให้อยู่ว่าต้อง control เขาให้ได้ ตัวเองต้องไม่ตื่นเต้นที่เขาเป็นดารานู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีหลายเรื่องที่มันอยู่ในหัวแบบว่าเต็มไปหมดเลยอะวันนี้หนักๆคือเรื่องของจิตห้ามตก ห้ามตื่นเต้น อย่าโลกอีกทีพร้อม1 2 3มา ดีครับบิดมาอีกบิดมาอีกเถิบตัวเถิบขึ้นหน้านิดนึงครับ ยิ้มน้อยๆ มุมปาก มือขวาล้วงกระเป๋าไว้ได้ครับ พร้อม1 2 3หันครับ ผ่านมาแล้ว8คนครับ เหลืออีก5ซึ่ง ไม่ยากแล้วไม่มีอาการเกร็งเกิดขึ้นใน สารบบเลย จริงๆมันก็เป็นแบบว่าดูเหมือนงานที่มันดูใหญ่นะมีผู้หลักผู้ใหญ่มามีผู้บริหารมาแต่ทำไมไม่เก่งอาจเป็นเพราะว่านี่แหละเพราะว่า ประสบการณ์ที่เราเจออะไรแย่ๆนะแบบว่าเจอลูกค้ายากๆเจอ อะไรที่มันแย่ทำมาเยอะแล้วมั้งครับมันก็เลยไม่ค่อยเก่งแต่ว่าตอนนี้ก็ออกไปแนวสนุกดี สนุกกันไหม ขอหันไปขวาเลยดิอินไม่ต้องสนุกกับมันยิ้มนิดเดียวพอ เอาใหม่ใหม่เราเริ่มใหม่ จัดแสง ไม่รู้จะบอกว่ายากหรือไม่ยากดีอะแต่ว่าคืออันเนี้ยพยายามจะคอมไบแสงธรรมชาติกับแสงที่เราจัดขึ้นมาใหม่ให้มันแบบว่าผสมผสมกันอะไรเงี้ย สวยดี ไม่รู้ตัวเองชอบ นี่ก็ 10 ชั่วโมงในการทำงานผ่านไปครับวันนี้ตัวผมเองได้เรียนรู้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ เรียนรู้ที่จะต้อง จัดแสงให้เร็วมาก จบงานให้เร็วมาก ทำให้ทุกคนในกองผู้ใหญ่ที่มาดูแบบว่า happy ที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการที่ถ่ายไป แล้วก็เอารูปให้เขาดูไปให้เขารู้สึกว่า ทุกอย่างมันออกมาโอเคให้รู้ว่า งานมันโอเคอะไรเงี้ยครับแล้วเขาทุกคนก็จะสบายใจ สิ่งที่เครียดไว้ตั้งแต่แรกเรื่องบอกว่าโหเวลาจะไม่ทันนู่นนั่นอะไรเงี้ยครับสุดท้ายคือแม่งก็ไม่ทันหรอกครับ <laughs> แต่ว่าไม่ทันเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นได้ที่น้องๆหลายคนรอได้ ผมว่าหลายๆคนเนี่ย เห็นเทคนิคในการที่ผมใช้บ่อยคือถ่ายปุ๊บเราให้ดูถ่ายแล้วให้ดูมันเป็นการที่ถ่ายบอกว่า ทั้ง confirm ตัวเองว่างานออกมาโอเค แล้วก็ confirm กับคนทุกคนในกองว่าที่ทำกันเหนื่อยๆเนี่ยมันโอเค ผมว่าทำให้ทุกอย่างวันนี้ดูราบรื่นขึ้นได้เยอะมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ final มันจะไปอยู่ที่ตอนที่ปริ้นออกมากับตอนที่เราเอารูปมาใช้จริงๆว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูงานจะออกมา2อย่างคือจะออกมาเป็นไฟล์ที่ปริ้น เป็นปฏิทินกับอีกอันนึงคือเป็นไฟล์ดิจิตอลที่จะ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวลองดูว่าสุดท้ายเป็นยังไงครับแต่เท่าที่ผมถ่ายมาทั้งวันเนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวเองทำได้ ก็โอเคนะบางอันก็ชอบมากบางอันก็เฉยๆแต่เดี๋ยวลองไปปรับสีทำนู่นนี่นั่นเพิ่มผมว่า final น่าจะโอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ร่วมในวันนี้ครับความเครียดทั้งหมดความ นู่นนี่นั่นทั้งหมดคนเยอะทำยังไงอะไรเงี้ยครับหวังว่าจะเป็นหนึ่งประสบการณ์หนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่างานแบบนี้ครับ มันเป็นยังไง แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ